สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิตากาใจ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Spotify Spotify นะคะ มีทั้งเพลงที่มีหลาย mood มีทั้งพอดแคสต์ที่น่าสนใจให้เราเลือกฟังค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะมานำเสนอในเวอร์ชันฟรีค่ะ ในการฟังเพลงนะคะ ก็จะมีโฆษณาคั่นเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แต่ไม่เยอะมาก ก็จะมีแทรกบ้างในช่วงจังหวะที่เราฟังเพลงนะคะ และการใช้แอปพลิเคชัน Spotify ในบริการฟรีนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android นะคะ ก็เราจะไม่สามารถเลือกเพลงเองได้นะคะ ทางแอปพลิเคชันจะเป็นตัวสุ่มเลือกเพลงให้เราค่ะ หวังว่าข้อมูลที่บอกไปข้างต้นนะคะ จะเป็นประโยชน์และช่วยในการตัดสินใจในการเลือกใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ